สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้า พ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็มีแนวทางล่างแม่นๆของอาจารย์บุญมีอีกแล้วจ้า อาจารย์บุญมีมีสองสูตรเด้อจ้าเด้อ ของเราเข้าดี เข้ามาแล้วสิบกว่างวดค่ะ มีสองสูตร เดี๋ยวสิเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ จดให้เลยจ้า เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ อาจารย์บุญมี ล่าง สิบหกมิถุนายนหกเจ็ด ล่างเพิ่นมีสองสูตรนะจ้า มีสูตรหนึ่งไล่ตั้งแต่เพิ่นเข้ามา สูตรหนึ่งได้แปดกับสาม สูตรสองได้หกกับเก้า ออกหกสาม เข้าที่หกกับสามนะจ้ะเด้อ ต่อไปก็สูตรหนึ่งหกกับหนึ่ง สูตรสองสี่กับเจ็ด ออกหนึ่งสี่ หนึ่งกับสี่ สูตรหนึ่งต่อไปได้หกกับหนึ่ง สูตรสองได้หนึ่งกับสี่ ออกเก้าหนึ่ง ต่อไปก็แปดกับสาม สูตรสองได้แปดกับหนึ่ง ออกแปดห้า บ่มีหาแต่ว่าชนแปดเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปก็แปดกับสาม เก้ากับสอง ออกแปดเก้า ต่อไปก็หนึ่งกับหก สูตรสองได้หนึ่งกับสี่ ออกหกหนึ่ง จับคู่กันได้เลยจ้ะ ถ้าชนก็คือมาเลยจ้ะ หวยเพิ่น สูตรหนึ่งได้ศูนย์กับห้า สูตรสองได้ศูนย์กับสาม ชนศูนย์ออกศูนย์เก้า สูตรหนึ่งได้สี่กับเก้า สูตรสองได้สี่กับเจ็ด อันนี้ชนสี่มาสี่สาม สูตรหนึ่งได้เก้ากับสี่ สูตรสองได้เจ็ดกับศูนย์ อันนี้บ่ชน บ่ชนแต่ว่าจับคู่ได้เลยจ้ะ เจ็ดเก้า สูตรหนึ่งได้สามกับแปด สูตรสองได้เจ็ดกับศูนย์ อันนี้ก็บ่ชนจ้ะ บ่ชนก็จับคู่กันจ้ะ เจ็ดแปด สูตรหนึ่งได้เก้ากับสี่ สูตรสองได้เก้ากับสอง ชนเก้า ออกเก้าศูนย์ ชนเก้า สี่กับสองบ่เข้า ออกเก้าศูนย์ สูตรหนึ่งได้เจ็ดกับสอง สูตรสองได้เจ็ดกับศูนย์ ชนเจ็ดออกเจ็ดเก้า ต่อไปก็เจ็ดกับสอง สูตรหนึ่ง หนึ่งกับสี่ ออกหนึ่งเจ็ด บ่ชน จับคู่ได้เลยจ้า ต่อไปก็ศูนย์กับห้า เจ็ดกับศูนย์ ออกหกศูนย์ ต่อไปก็สี่กับเก้า สองกับห้า บ่ชน บ่ชนก็ออก สี่สอง งวดเมื่อกี้นี่จ้า ออกสี่สอง งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อจ้าเด้อ งวดนี้ก็คือ ศูนย์กับห้า เก้ากับสอง ล่างอย่างเดียว บ่ชนคือเก่าจ้า บ่ชนแล้วมันสิออกตัวใด จับชนเลยจ้า รอผล เดี๋ยวสิเขียนให้เด้อจ้าเด้อ อาจารย์บุญมี ล่างแม่นแม่น วันที่สิบหกเดือนหก หกเจ็ด สูตรหนึ่งได้ สูตรหนึ่งได้ศูนย์กับห้า สูตรสองได้ เก้ากับสอง
เจ็ดโมงฟังฝันว่าเจ็ดโมง
เพิ่นก็จับช่วยเลยค่ะ ศูนย์เก้า
วัดเจ็ดโมง
ศูนย์สอง ห้าเก้า ห้าสอง
พี่โก้มาศรีราชา
กลับน้ำจากกลับน้ำ ถ้ากลับกับสิเป็น เก้าศูนย์ สองศูนย์ เก้าห้า สองห้า เพื่อความชัวร์นะจ๊ะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ครับ
แปดโตจ้า สูตรหนึ่งกับสูตรสอง
ระยอง
ได้แปดชุดจ้ะ แคปหน้าจอเลยจ้า อาจารย์บุญมีแม่นๆจ้า เดี๋ยวเฮามาพิจารณาสูตรหนึ่งกับสูตรสองกันเด้อจ้าเนาะ สูตรหนึ่ง แปดสามหกเก้า เลขบ่ชน เลขบ่ชนจับชนกันได้เลยจ้า มาเลยจ้า เป็นหกสาม หกหนึ่งกับสี่เจ็ด เลขบ่ชน จับชนกันกับออกหนึ่งสี่ อันนี้หกหนึ่งกับหนึ่งสี่ อัน อันนี้เลขชนกันคือหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่ง มันมาหนึ่ง มันมาเก้าหนึ่ง แต่ว่าบ่มีเก้าเนาะ อันนี้เลข เลขชนกัน อันนี้แปดสามกับแปดหนึ่ง เลขชนกันคือแปด แปดกับแปดมาแปดห้า อันนี้แปดสามกับเก้าสอง เลขกับบ่ชนกันเด้อจ้า เลขบ่ชนกัน มันสิมา มันสิจับคู่กันมาเลยจ้า เป็นแปดเก้า อันนี้หนึ่งหกกับหนึ่งสี่ เลขชนกันหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ชนมา เป็นหกหนึ่ง ถึงหกถึงหนึ่งมา แต่ว่าการกันพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อันนี้ศูนย์ห้ากับศูนย์สาม เลขชนกันคือศูนย์ ศูนย์มา เป็นศูนย์เก้า อันนี้สี่ สี่เก้ากับสี่เจ็ด เลขชนกันคือสี่กับสี่มาจ้า แต่สามบ่มี ก็พิจารณาเอาจ้า อันนี้เก้าสี่กับเจ็ดศูนย์ เลข เลขบ่ชนกัน แต่จับคู่กันได้มาเลยจ้า เป็นเจ็ดเก้า อันนี้สามแปดกับเจ็ดศูนย์ เลขกับบ่ชนกัน สามแปดกับเจ็ดศูนย์ เลขบ่ชนกัน จับคู่กันมาเลยจ้า เจ็ดแปด อันนี้เก้าสี่กับเก้าสอง เลขชนกันคือเก้า เก้ามา แต่เป็นเก้าศูนย์จ้า ก็แสดงว่าถ้าเลขบ่ชนกัน โอกาสมานี่หลายเด้อจ้า อันนี้เจ็ดสองกับเจ็ดศูนย์ เลขชนกันคือเจ็ด เป็นเจ็ดเก้า อันนี้เจ็ดสองกับหนึ่งสี่ เลข เลขบ่ชนกัน เลขบ่ชนกันก็จับ จับใส่กันก็เป็นหนึ่งเจ็ดจ้า เข้า อันนี้ศูนย์ห้ากับเจ็ดศูนย์ เลขชนกันคือศูนย์ ก็ออกหกศูนย์ งวดที่แล้วสี่เก้ากับสองห้าเลขบ่ชนกันเนาะจ้ะเนาะ จับใส่กันก็เป็นสี่สอง นี่ สังเกตได้ว่าเลขบ่ชนกัน มันสิมานำกัน งวดนี้ เลขก็บ่ชนกันเด้อจ้าเด้อ ศูนย์ห้ากับเก้าสองเลขบ่ชนกัน ก็จับใส่กัน มันมันบ่แน่เด้นะเนาะจ้ะเนาะ ลองเบิ่งงวดนี้ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่ง นี่จ้ะเลขสูตรหนึ่งกับสูตรสองงวดวันที่สิบหกเดือนหก ปีหกเจ็ดเดือนมิถุนายนเด้อจ้ะเด้องวดสิมานี่ เลขบ่ชนกัน ศูนย์กับห้าสูตรหนึ่งสูตรสองเก้ากับสอง จับวินกันเลยจ้าได้แปดชุด กลับน้ำ มักตัวใดก็คาดเอาเด้อจ้าเด้อ บ่มักก็ผ่านได้ จั่งใดก็ซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้จ้าแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าหลายงวดแล้วจ้า แคปหน้าจอเลยจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ